นั่นแหละดอกบัวบานทิ้งบานมันก็เป็นหมากเป็นผลเป็นสารวัตร ทิ้งตัวทิ้งเอง ดำริบ่อยๆหน่อย ไม่เอาตัวไม่เอาเองดำริมันเรื่อยๆ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา มันจะได้คลายทิ้งคลาย เจียวซ่านเจียวเจียวซ่าน จะได้คลายทิ้งคลายเจียวซ่านเจียวเจียวซ่าน เพราะตัวเอามันเยอะ ตัวเอาจิตตัวซ้อนตัวเอาซ้อนจิตมันเยอะมันเป็นนิสัยมาแล้ว ฉะนั้นลูกก็ต้องดำริเรื่อยๆไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งดำริบ่อยๆ มันก็จะสลายกรรมนิสัยอุปทานให้ ตามสบายไม่ต้องมากพิธี สวัสดีธรรมดาก็พอแล้วเดินแล้วสวัสดีธรรมดาก็เดินแล้ว แค่น้อมธรรมดาก็เกินแล้วไงเพราะว่าแม้กระทั่งตัวนอบน้อมก็ยังเป็นตัวปรุงแต่งเลยหรือว่าสังขารธรรมตัวปรุงแต่งก็เกินแล้วเกินเนื้อหาแล้ว หวัดดีธรรมดานี่ก็ยังเกินเลยมันยังเกินเนื้อหาไปแล้วมันเป็นตัวปรุงแต่งชนิดหนึ่งของพฤติกรรม ฉะนั้นไม่ต้องไปอินไม่ต้องไปอินกับตัว พฤติกรรมอะไรมากมาย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันไปเลยตัดทั้งตัดทั้งไม่ตัดตัดทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดเหมือนกันไปเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามือไปเลยแหละคลายทิ้งคลาย เหมือนกันไป ให้มันเป็นเนื้อหาไปเลย ว่าออกเลยสิไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันว่าออกเลย คลายออกเลย อย่าให้มันนิ่งค้างนิ่งอย่าเฉยค้างเฉย ไม่งั้นมันจะอยู่แค่มโนกรรม ไม่ต้องกลัวหรอกมันก็เปิดให้เต็มที่หน่อย ดอกบัวมันก็ต้องบานทุกกลีบสิวะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะสงวนไว้ทำหาทำไมเล่า บานมันเต็มที่หน่อยทุกอย่างเข้าไปแล้วก็ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอามันเต็มที่หน่อย นั่นแหละบานทิ้งบาน นะ ไปหลงเจริญเอาปฏิบัติเอาจึงจะกลายเป็นหุ่นยนต์ไปหมดแล้ว กลายเป็นสล็อตไปหมดแล้ว คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่าคลายเอาคลายอย่าหลุดเอาหลุด คลายช่วยหลุดช่วยไปเรื่อยๆโลกธาตุสังสารวัฏเนี่ยอย่าคลายเอาคลายอย่าเอาหลุดเอาหลุดอย่าหลุดเอาหลุดอย่าหลุดเพื่อหลุดอย่าคลายเพื่อคลายคลายทิ้งคลาย ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง นั่นแหละจะได้เป็นมหากรุณาแห่งการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏไปด้วย ไม่ต้องคิดถึงเรื่องส่วนตัวหรอก ทั้งส่วนตัวส่วนรวมน่ะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน มันจะได้คลายช่วยหรือช่วยทั้งส่วนตัวส่วนรวม ไม่ใช่ส่วนรวมก็ยังอะไรในส่วนรวมส่วนตัวก็ยังอะไรในส่วนตัวอยู่อย่างเงี้ย มันก็ดักดานอยู่นี่แหละ สังสารวัฏดักดาน ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ จะดูไปตรงไหนก็มันก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน จะรู้ไปตรงไหนก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเลยว่าตัดทะลุช่วยไปด้วย ตัดช่วยไปด้วย จะดูจะรู้ไปตรงไหนก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน เรียกว่าคลายช่วยหลุดช่วยไปทุกที่ทุกแห่งที่มันสัมผัสไป ปลอดไปเลย ดำริบ่อยๆเป็นดำริล้างดำริเองเป็นดำริที่สลายตัวดำริเอง ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ นั่นแหละไม่ล้างไหม้เองไม่สลายไหม้เอง ไม่ยุติกันในตัวไหม้เองก็ดำริบ่อยๆมันเป็นดำริที่มันจบไปในดำริมันเป็นดำริที่มันตัดทะลุกันในดำรินั่นเลย มันเป็นดำริที่เป็นมหากรุณากันในดำรินั่นเลยดำรินำร่องบ่อยๆ ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ยมันเป็นดำริที่มันตัดกันในตัวดำริเอง ปัญหามันตรงนี้นิ่งแช่นิ่งนิ่งค้างอยู่ในตรงนิ่งนั่นแหละ นั่นแหละคือมันเป็นนิวรณ์ที่นิดหนึ่งมันจะขวางอย่างนั้นแหละ มันไม่ว้างออกอ่ะมันไม่โพ่งออกนั่นแหละแสดงว่ามันกำลังดักดานเป็นภพเป็นภูมิอยู่ เรียกว่าภูมิจิตภูมิธรรม มันกำลังติดในภูมิจิตภูมิธรรมกำลังเป็นสังวัตภูมิ มันต้องวะทิ้งวะวะทิ้ง โพร่งทิ้งโพร่งตื่นทิ้งตื่นเอง ตื่นไม่เอาตื่นเองโพร่งไม่เอาโพร่งเอง ทุกอย่างก็ตื่นนี่ ทุกอย่างตื่นทุกอย่างโพร่ง ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลย ไม่ใช่ตื่นเอาตื่นไม่ใช่ตื่นแบบแค่ตื่นไม่ใช่ตื่นต้องตื่น ทุกอย่างตื่น ตื่นไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ตื่นไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ตื่นที่มันไม่ใช่อะไรในตื่น นั่นแหละเรียกว่าตื่นตัดในตื่นเอง ตื่นที่มันไม่ใช่อะไรในตื่นเนี่ยจะตื่นยังไง ตื่นไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่างตื่น ตื่นไปแบบไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน นั่นแหละตื่นที่มันไม่ใช่อะไรในตื่น ตื่นที่มันตัดกันในตื่นเอง บ่อยๆไม่ดำริบ่อยๆไม่นะ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่พร้อมกันเลยทุกอย่างทุกอย่างพร้อมกันเลย ดอกบัวบานพรึบเดียวเลย ทุกอย่างพรึบเดียวเลย แล้วก็ไหม้พร้อมกันเลยทุกอย่างก็ไหม้พร้อมกันเลยลูกไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้พร้อมกันเลยทุกอย่าง พรึบเดียวเลย จะได้วัชระฉับพลันวัชระว่าฉับพลัน ที่นิ่งเป็นระบบฉับพลันนะ ไม่ใช่ก่อนหลังไม่มีก่อนไม่มีหลังพร้อมกันแบบฉับพลันพร้อมกันไปเลย ตื่นก็ทุกอย่างตื่น
Tỉnh thức thì cũng mọi thứ tỉnh
จะตื่น ตัวตื่นใจตื่นตาตื่นดูตื่นรู้ตื่น
tỉnh thân, tỉnh tâm,
เห็นตื่นนะ
tỉnh mắt, tỉnh thấy,
ทุกอย่างตื่น
mọi thứ tỉnh,
ไม่ใช่ตื่นแบบไล่สเต็ป ตื่น
không phải là tỉnh thức theo kiểu đi theo bước một,
นั่นแหละจึงจะเรียกว่าฉับพลันด้วยความตื่น
đây gọi là tỉnh.
ทุกอย่างตื่นปั๊บเนี่ยมันก็ เหมือนกับดวงอาทิตย์มันสว่างขึ้นเลยในโลก
Và khi mọi thứ tỉnh,
ธาตุสังสารวัฏ
khi mọi thứ tỉnh tức là nó tỏa sáng luôn vào thế gian.
มันก็ตรัสรู้ ล้างไปเลย
Và giác ngộ
ไหม้มันทั้งไหม้และไม่ไหม้เหมือนกันเลยทุกอย่างเรียบร้อย
không cả không cả không không
ตัดทั้งตัวตัดตัดทั้งตัวไม่ตัดพร้อมกัน เลยมันจะไม่เหลือ
cắt cả cái cắt cả cái không cắt đồng thời luôn.
อะไร มันไม่ใช่เจริญเอาเนื้อหาตรัสรู้เนี่ย
Phát hiện
ที่มันไปเจริญเอาเนี่ยมันใช้กรรมมัน ไม่เคยปฏิเสธ
cứ mà đi phát triển lấy nó đang trả nghiệp nó.
ท่านเอาไปเยอะ ปฏิเสธพุทธะปฏิเสธอรหันต์ปฏิเสธตัดเนื้อหาตรัสรู้เยอะ
Từ chối Đức Phật, từ chối A-la-hán nhiều, từ chối tất cả giác ngộ.
ถึงเวลาหนึ่งมันก็ต้องมาเอา
Đến lúc sẽ phải liền,
เอามาเอาเอามาเอา เอามาเอาใช้กรรม
lấy để lấy, lấy để lấy để
เอาใช้กรรมมัน
lấy để trả.
ไม่ใช่การเอานะนิพพานเนี่ย
Không phải là lấy
วิมุตติมันก็ไม่ใช่การเอากันในวิมุตตินิพพานก็ไม่ใช่การเอากันในนิพพาน ปรงก็ไม่ใช่การเอากันในปรงวางก็ไม่ใช่การเอากันในวาง
Niết bàn đúng không?
มันไม่ใช่การเอา เพราะ นั้นไอ้ที่มันไม่ใช่การเอามันไปปฏิบัติเอาไม่ได้
Nó không phải là vì thế
มันต้องเกิดขึ้นจากการทิ้งตัวทิ้งเองอย่างเดียว
này thế mọi thứ cần phải bỏ
สละก็สละตัวสละเอง
xả đi chính cái
ไม่ยึดก็ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง เท่านั้นลูก
không dính chính cái không dính vậy thôi,
ไม่ยึดก็ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเท่านั้น
không dính thì không dính chính cái không dính vậy thôi.
มันไม่ใช่ไปเจริญเอา
Nó phải đi phát triển.
วางมันไม่ใช่การเอากันในการวาง
Không, nó không phải là lấy trong
วิมุตติมันก็ไม่ใช่การเอากันในวิมุตติ ฟังดี
giải thoát, nó không phải là lấy trong sự giải thoát.
แต่หน้าที่มันไปเจริญเอาปฏิบัติเอาเนี่ยมันไม่ได้แอมนิพพานเลยสักนิดเดียวเลยมันไม่ได้
Nó
แอมเลยไม่ได้ชิมรสเลย
hề liên quan đến niết bàn.
ทุกอย่างมันมาจากไม่เอามันไม่ทั้งตัวไม่เอา เอง
Mọi thứ nó đến từ không lấy ngay cả chính cái không lấy.
มันจึงค่อย นิพพานตรง
Như thế thì niết bàn
ไปปฏิบัติเอาก็เป็นภพเป็นภูมิไปหมดตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจี มหานรกเนี่ย
đến cõi Phạm Thiên cao nhất tới cõi lạc
มันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเอาทั้งนั้นเลย
nó đều sinh ra từ cái thực hành.
เอาทั้งนั้นเอาแบบโลกเอาแบบธรรมเอาตัว
Lấy theo kiểu thế gian
เอาตัวเดียวกัน
nó nhưng một là lấy.
เปลี่ยนที่เอา มันก็จัดสรรภพภูมิให้เลยภูมิชั้นสูง ชั้นกลางชั้นล่างก็จัดสรร
Cứ mà lấy nó sẽ tầng cõi cao, tầng cõi cao, tầng cõi dưới, tầng cõi thấp, nó sẽ phân bổ
ภพภูมิไปเลย แต่มันไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยแม้แต่นิดเดียว
Nó không liên quan gì đến niết bàn.
ตัวปฏิบัติเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยแม้แต่นิดเดียวมันเกี่ยวการสร้างภพสร้างชาติมันเกี่ยวการสร้างภพสร้างภูมิ
Nó liên quan đến tạo cõi,
มันเกี่ยวการสร้างสังวัตในตัวปฏิบัติเอง
nó liên quan đến cái tạo ra luân hồi của chính cái.
มันไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยแต่นิดเดียว
Nó không liên quan gì đến niết bàn.
เพราะนิพพานเนี่ยมันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Niết bàn nó phải liên quan cả liên quan cả không liên quan.
มันไม่ใช่การเอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Nó không phải là lấy cả lấy cả không lấy.
นี่ พอไปเจริญเอาพอไปปฏิบัติเอาแล้วเนี่ยปรงนิดมึงไม่ได้ปรงหรอก ก็มันไปเจริญเอาแล้วมันจะปรงไงตัวเจริญเอาเนี่ยตัวปฏิบัติเอาเนี่ย
Buông một tí thôi cái pháp
มันไม่สามารถจะปรงในตัวปฏิบัติเอาได้เพราะมันเริ่มต้นในการเอา
lấy bởi vì nó mắc kẹt cái
ถ้ามึงไม่เอาแล้วมึงจะไปปฏิบัติทำห่าอะไรเล่า
lấy rồi thì thực hành
มันเริ่มต้นในตัวเอามันก็เลยนั่นแหละกลายเป็นบำเพ็ญทุกกิริยาทั้งขึ้นทั้งล่อง
bắt đầu
ทั้งตรงทั้งอ้อม
tận hưởng
จนกว่าจะไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองแหละนี่ไม่ตรัสรู้
cho đến khi không lấy ngay cả chính cái không lấy thì mới giác.
ไปสอนไปเชี่ยนมัน ยุ่งเอง
Đi dạy cũng vậy nhau.
จะไปไหม้อะไรแล้วก็ไหม้ตัวไหม้เองนี่แหละไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không.
นั่นแหละเรียกว่าตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัด
Đấy gọi là cắt cả cái cắt cả cái
ตัดทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดพร้อมกัน ไป
cắt cả cái cắt cả cái không cắt đồng thời luôn.
วางก็ไม่ใช่การเอากันในวาง ว่างก็ไม่ใช่การเอากันในว่าง
Trống không
เห็นไหม มันไม่ใช่การ
trống không phải là lấy trong trống không, phải không nó không phải
เอา นิพพานก็ไม่ใช่การเอากันในนิพพาน
niết bàn không phải là sự lấy trong niết bàn,
วิมุตติก็ไม่ใช่การเอากันในวิมุตติ
giải thoát không phải là sự lấy trong giải thoát.
สิ่งที่มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Thứ mà nó không lấy cả lấy cả không lấy.
คู่ไปเลย ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไม่ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรียบร้อย
Cả đôi cả đôi
ทั้งดับล้างทั้งว่างล้างไร้ร่องรอยล้างมันก็จะตามนั่น
đôi cả
เลย
Nó hoàn tất, dập tắt lửa, bằng dấu vết lửa nó xé ra.